สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ปกติ วันที่หกเดือนสิบเอ็ดปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับเมื่อวานนี้ครับผม สี่หกศูนย์ แล้วก็ห้าเก้านะ เมื่อวานนี้สามตัวบนสี่หกศูนย์ สองตัวล่างห้าเก้าครับผม เอ่อผมให้ศูนย์นะศูนย์กับหนึ่งเนาะฟันศูนย์นะเจาะศูนย์หกหกศูนย์ ก็เป็นตัวนี้นะครับผม สามตัวเนาะสามตัวเกือบนะ มีสามหกศูนย์ สามศูนย์หกนะออกมาสี่หกศูนย์ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับผม วันนี้ได้เด่นสองแล้วก็เด่นสาม สองกับสาม สองเก้า สองเก้า สองเจ็ด สองหก สามเก้า สามเจ็ดแล้วก็สามหก ตัวกันนะครับก็จะมี สองห้าครับผม สามห้า สองแปดนะ แล้วก็สองสี่ วันที่หกเดือนสิบเอ็ดหกเจ็ดนะครับผมตัวฟันเนาะตัวนี้ ตัวนี้เลยครับผมเลขสองตัวเน้นก็จะมี สองเก้าสองเจ็ดสองหกแล้วก็สามเก้าครับผม สองเก้าสองเจ็ดสองหกสามเก้านะครับ ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็เป็นสามตัวครับผม สามตัวก็เน้นที่เลขสองนะครับผมสองเก้า สองเก้าเจ็ด สองเก้าหก สองเก้าห้าครับผม สองเจ็ดหก สองเจ็ดห้าสอง หกห้า เน้นที่เลขสองนะครับผมวันนี้นะ ขอให้มีเลขสอง ขอให้มีเลขสองมา สำหรับแนวทางนะครับผมก็จบลงไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผม เป็นกำลังใจให้ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ